เจอกันกับแก่ไปเล่าได้ช่วง
พาแม่เที่ยว พาแม่เที่ยว
ชวนแม่เที่ยวอีกแล้วช่วง
ชวน แม่เที่ยว
เก่งมาก ต้องใส่แมสนิดนึงวันนี้ฝุ่นเยอะนะครับแล้วก็ โควิดด้วย นี่คุณแม่สวยอุ้ยคุณแม่สะดุด
ความโอ่อ่าของโรงแรม น่ะเห็นไหม
เราจะพาหม่าม้ามาขัดสีชวีวันนะครับ
จะให้กูลงสระ
ไม่ใช่เป็นสปา
แกไม่ต้องทำแล้วมันจะลอกคราบได้ที่ไหนหรอก
มีคนหลับ
ไม่ได้หลับรู้หมดตลอดเลยนะ สบายกินทั้งเปลือกเหรอกินทั้งเปลือก
นี่ครับดูคุณแม่ผมครับนี่อยู่ดีก็เจออาหารเลยอยู่บ้านบอกว่าโอ้ยกูใกล้ตายแล้ว กินไม่ได้แล้วดูอันนี้ดิหมดแล้วครับพี่น้องชาวไทยที่นี่อาหารสุขภาพ อันนี้เป็นน้ำ กะว่าจะเป็นชานิดเดียวจะเป็นละแต่กะอยู่นะ
กินแล้วสมองดี
อ๋อ
ไม่โง่
อ๋อ <laughs> มันโดนด่าว่าโง่หมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับก็ แม่ว่าเพราะว่าแม่ชม
โรคไตไตจะได้ทำงานไม่หนัก ฮะ
แล้วเกิดไตหาหัวใจ
ฮะโรคใหม่ไม่เคยได้ยินเว้ย
ตามหาหัวใจ
สู้เกรซคนข้างหลังได้ไหม
อ๋อเขาสู้เราไม่ได้หรอก
อย่างนี้แหละ
ภาพเราไม่ติดหรอก
ก็เขาเรียกอะไรนะก็ต้องรักลูกเป็นธรรมดาเนอะเข้าข้างลูก
ใช่ใช่นี่คือธรรมชาติใช่แต่ถ้าจะหาว่าใครดังกว่ามาม่าดังกว่า ฝรั่งทุกคนมองกูแกอย่างนี้ยังเสือกมาแลกตรงนี้อีก
อันนี้จริง น่าจะเป็นนั่งชิวๆฟังเพลงกันนะแป๊บหนึ่งสักประมาณ
10 นาที10 นาที
โอ้ย10 นาทีมาทำไมกลับเลยไหม
กลับเลย
คุณแม่อยากฟังเพลงอะไรบอกได้เลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะ
เปลี่ยนมีมี่ไหม
ไม่เอา
อะไรนะโอ้ยไม่เกี่ยวเลยก็ยุคเราก็ต้องฟังเสียงมีมี่
ตามเสียงคุณเนี่ย ครับผม ตัวเองอยู่แล้ว
คุณโรบอกเลยว่าเป็นตัวเองเสมอก็ดู
อร่อยไหม
อยากเป็นตัวเอง
ที่มันอร่อยไม่มีเวาๆอ่ะน้ำพันไม่มีอ่ะ ผู้ดีอย่างฉันไม่กินน้ำเปล่า
จ้ะ กินไม่ได้หรอ อ้าวก็เสร็จโลกสิ <laughs> น่ากินมากเลยคุณแม่
ใช้ปาก
แต่คุณแม่กินไม่ได้
ใช้ปากกิน
มันเป็นสลัดปะคล้ายๆ
เป็นสลัด
ราดด้วย raspberry racing นะจ๊ะก็คือเป็น raspberry ที่อยู่ในการแข่งขันนั่นเอง อร่อยไหมก็เมื่อกี้นี้ครับคุณแม่ถามก่อนเลยว่าอันเนี้ยหลอดไหมเพราะว่าคุณแม่กิน ของแต่ง
ของหลอด
ผิดหลอดตลอดเป็นไงครับอันนั้นชินิมอนไม่ได้ให้ดูด
นี่หลอด ขนาดเปิดตากูยังจะล้มเลยเหลืออีกนิดเดียวนะมึงไม่เอาถุงดำมาพอกกูจบ
กินข้าว
มึงจะเอากูไปส่งนอกแล้ววันนี้กินนะ เคี้ยวไปมันก็ขี้ออกมาเหม็นเหมือนกันหมดไม่ได้ว่าแต่งสวยแล้วไม่ขี้ มันก็คือคนมีอะไรด้วยรู้วะ มันมาแต่งงานเหรอมันมาแต่งงานเหรอ
ไม่ใช่แต่งงานบ้านตอน8 โมงเช้ามาจะบ้า
เออ อะไรของมันนะมันเป็นมันจะเข้าองค์กรอะไรระหว่างประชาชาติไปหาประชาชาติหรือไงวะ
อืม
มันจะบ้าไปเปล่าวะถ้ามันอย่างนี้มันจะเอากูมากูไม่ชอบ
เขาหน้าก็ไม่ทำนะตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบ ขนาดนี้ไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พันคอสวยโอ้โห
ก็เลยมีชุดมาให้เปลี่ยน
จะใส่ได้เหรอ โอ้ยเครื่องนิ่งมากเลยค่ะนั่งสบายค่ะ กับการขับเก่งมากค่ะหลบหลุมอากาศตลอด ขนาดนั้นอ๋อก็ฝากรายการแก่ไปเล่าได้นี่คงจะได้แก่อีกนิดนึงก็จะได้เล่าอีกเหมือนกันเพราะนี่ก็แก่มากแล้ว ช่วงชวนแม่เที่ยวและเที่ยวฟรีและเที่ยวฟรี หวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันอีก
ค่ะสวัสดีนะคะ